สวัสดีครับ วันนี้เจอกันที่ PC 120/5 นะครับ วันนี้มาช่วยงานชี้เป้านะฮะ มากันหน่อยครับ วันนี้อยู่นิคมคำสร้อยมุกดาหารครับ โคมัตสุ PC 120/5 พอดีป๋าก็ได้รถคันนี้มาคงจะหลายปีนะครับ ก็คงจะ เตรียมการเอาไปทำงาน โอ้โน่นครับ รถเกรดป๋ายังเก๋าเลย พอดีทางทีมงานก็แจ้งไปว่า รถไม่ค่อยมีกำลังนะครับ เวลาร้อน ก็เลยเอาปั๊มไฮดรอลิกนี่ไปซ่อมมานะครับ นี่ฮะซ่อมปั๊มไฮดรอลิกมาใหม่ เปลี่ยนบล็อกนิ้วเพจ อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ว่างั้นนะครับ หลักๆเลยปัญหาของเราตอนนี้ก็คือ เดินขวาไม่มีแรงเลยเหรอครับ เดินขวาเนี่ยไม่มีแรง ซีกซ้ายเนี่ยพอได้อยู่ เดินขวาไม่มีแรงกดตัวไม่ค่อยขึ้นนะครับ เวลายกเวลาอะไรก็ไม่ ค่อยจะ smooth ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ ก็เลยช่วยเข้ามาดูหน่อยครับ พอดีก็มาดูที่ฐาน solenoid เหมือนที่เคยดูแล้วครับ <laughs> สาร solenoid ตัวนั้นยังไม่ได้ต่อระบบไหลกลับถังนะฮะ วันนี้ก็จะทำการเปลี่ยน O-ring ที่ฐาน solenoid นี้ก่อน จะได้วัด pressure ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ทำการต่อไหลกลับถังให้ก่อน กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการอยู่นะครับ ตอนนี้ ไหลกลับถังเราก็เหมือนจุดเดิมแล้วนะครับ จุดนั้นแล้วก็เอามาฝากไว้ที่นี่ แล้วก็จะถึงทำการวัด pressure ซีกขวาดูว่ามันเป็นยังไง หาจอดหลายปีแล้วบ่
ทำงานอยู่ครับคุณตาจะไปยกอ้อยอยู่
โอ้รถทำงานอยู่นะครับ
ทำงานเบาทำงานเบา
ทำงานเบาๆป๋าก็บอกจะเอาไปลุยงานใหญ่หน่อย ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ เพราะว่าปั๊มไฮดรอลิกซ่อมมาแล้ว ก็เหลือโครงสร้างของสัญญาณ ไฟนี่แหละครับ กล่อง solenoid นี่แหละครับ ฐาน solenoid นี่ พอดูแล้วก็ตัดไฟออก ถ้าตัดไฟออกก็ต้องต่อสายไหลกลับนะครับ ไม่ว่าคันไหน ถึงจะจูนระบบอื่นได้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะจูนกันเต็มแม็กกันไปหมดแล้วนะฮะเนี่ย เต็มแม็กทุกตัวจริงๆถ้าขนาดในรถมันจะต้อง รุนแรงเลยล่ะครับถ้าเต็มแม็กขนาดนี้ ป๋าได้ซ่อม servo ตรงนี้ไหม ได้เอาไปลงกลึงไหม ช่าง เอาไปตัวหนึ่งเนาะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาโอเค แล้วทำไมเขาไม่ทำให้ทั้งสองตัวเลยล่ะ
ก็มีปัญหาตัวหนึ่ง
<laughs> โอ้โหไม่ขี้เกียจถอดอ่ะ ผมก็มาช่วยชี้เป้านะครับพอดีป๋าเขามีช่างประจำกันอยู่ เดี๋ยวมาช่วยชี้เป้าหน่อยว่าจะดีขึ้นแค่ไหน ตอนนี้ก็ไม่ได้ทดลองอะไรเลยละครับมาถึงแบบเร่งด่วน ก็ทำตัวไหลกลับก่อนแล้วค่อยวัดกันอีกทีนึง นี่ครับมอเตอร์ซี่ขวาไม่ค่อยเดิน กดตัวไม่ค่อยขึ้นก็น่าจะเป็นเหมือนคันก่อนๆนะเนาะ น้ำมันก็ออกจากขาวๆสักหน่อย เอาเดี๋ยวจะลองดูต่อไหลกลับก่อนแล้วค่อยไล่ระบบอีกทีนึง แล้วค่อยว่ากันอีกทีครับ คลิปก่อนพอดีมีปัญหาเรื่องอัปโหลดนะฮะ <laughs> โอ้พอดีจำได้ละ คลิปที่อยู่ยโสนะฮะพอดีกำลังอัปโหลดอยู่พอดีมีไอ้สายเข้าเลยก็เลยเป็นทรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะไปหาวิธีแก้ก่อน เดี๋ยว EP นี้จะจบตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดู EP หน้านะครับว่าแก้ไขแล้วก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณทีมงาน ที่ดูแลกันตลอดมานะครับค่ายสสังหารเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งครับ ว่าทำการจูนแล้วจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม